โอเค ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อยู่กับผมโบช่วงล่างนะครับ วันนี้ก็มีอีกนะครับ มันก็เจองานเดิมๆนั่นแหละ แต่ว่า งานเดิมๆเนี่ยมันจะไม่เดิมเหมือนกันนะครับ เพราะบางทีอาจจะเสียมากเสียน้อย อย่างเคสนี้ ผมได้ทำการตั้งเบรกนะครับ เช็คล้อไปแล้วนะครับ มันก็มีเบรกซึมๆบ้างนะครับ แต่ว่าพอทำไปแล้วตั้งเบรกไปทุกล้อแล้ว มันก็ยังไม่อยู่นะครับ มันหน่วงๆนะครับ มันไม่ลากล้อนะครับ ทั้งที่เบรกเนี่ยก็เพิ่งทำมานะครับ แล้วก็ผมได้ไล่อีกทีหนึ่งก็คือมันมีอาการเบรกค้าง อาการเบรกค้างแก้แล้วนะครับ เพราะรถคันนี้จอดนาน เกินไป เบรกมาเลยค้างหนึ่งล้อนะครับ ก็ล้างทำความสะอาดยัดเข้าไปคืนจบ ทีนี้เรามาลองขยับรถดูหน่อย มันมีอาการแบบ จึกแต่ไม่ได้แบบลากนะครับ ถ้าเอาไปเช็คสภาพไม่ผ่านแน่นอน 100% นะครับ ผมก็เลย เอะใจอยู่ก็เลยไล่ใหม่อีกทีหนึ่งไล่อะไรมันมีน้ำมันจึกอยู่ครับ แต่ว่ามันไม่แบบถึงขนาดลากล้อ นะครับ มันก็มีหม้อลมนี่แหละที่ต้องสงสัยนะครับ เพราะเขาเปลี่ยนไปลูกหนึ่งอันนี้เบรกหน้านะครับ เปลี่ยนลูกหนึ่ง อันนี้เปลี่ยนไปแล้วนะหม้อใหม่ แต่มีปัญหาอีกนะครับ อันนี้หม้อใหม่นะ สภาพหม้อใหม่นะเพิ่งเปลี่ยนนะครับ ส่วนนี้หม้อที่สองอันนี้น่าจะติดถังลมมาของ JKC นะครับ ส่วนใหญ่จะติดรถ ติดถังมานะครับหม้อเก่า ก็ดูจากสภาพนี่ นะครับ ดูจากสภาพ เหตุผลที่มันเป็นอย่างนี้นะ ผม เดาไม่ยากหรอก เพราะว่าหนึ่งมันอยู่มานานแล้วนะครับหม้อลูกนี้ผมให้ต่ำๆ ไม่ต่ำกว่า10 ปีอะนะไม่ใช่ 2-3 ปีนะ ผมว่าหม้อเนี้ยไม่ต่ำกว่า10 ปี นะครับ สภาพเนี้ยไม่ต่ำกว่า10 ปีเขาอาจจะเคยซ่อมมาหรือเปล่า นะครับมันเลยอยู่ได้นานขนาดนี้นะครับหม้อพวกนี้จะไม่ค่อยเห็นนะครับ จะเห็นอยู่ตามรถ ที่เขาต่อ6 ล้อดำอะที่มันติดมากระถางลม นะของ JKC เนี่ยมัน ไม่ค่อยเห็นตามท้องตลาด หรือว่าผมไม่ได้ถามซื้อก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ก็สภาพนี้ผมก็ไม่อยากให้ซ่อมนะครับ อยากให้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าหม้อของเรานี่มันเป็นสนิมไปแล้วนะครับหม้อลมเป็นสนิมไปแล้วขัดไปก็ไม่ดีนะครับ ลมมันเล็ดลอดออกมาทางนี้ได้ มันจะรั่วออกรูนี้ นะแล้วก็ชุดกระบอกเนี่ย มันคงไม่อยู่แล้วแหละ มันคงจะไปเยอะแหละ มันคงจะไป อันนี้ผมก็เลยตัดสินใจไม่ถอด จะเปลี่ยนนะครับ จะเปลี่ยนหม้อใหม่เลยนะครับ แล้วก็หม้อนี้ สภาพ ต้องดูก่อนนะครับ ดูจากลูกสูบแล้วมัน ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ มันเป็นเส้นนิดหนึ่งอยู่ นะ เป็นเส้นนิดหนึ่งอยู่ ถ้าเปลี่ยนชุดซ่อมน่าจะโอเคอยู่นะครับ ชุดซ่อมนี่ก็ ไม่ถึงพันนะครับ ชุดซ่อมไม่ถึงพัน ก็ เอ้ยถึงไหมวะ ถึงดิ ถึงชุดซ่อมเป็นพันเหมือนกันนะ ถึงผมจำได้แล้วชุดซ่อมก็เป็นพันเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่ถึง มันมีของชุด10 ล้อด้วยมันเป็นชุดใหญ่อย่าลงไปซื้อนะครับถ้าเรา เล่นของ6 ล้อนะครับเพราะตรงนั้นราคาสูงนะครับราคาสูงเลย พวกชุดซ่อมหม้อลมพวกนี้นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ถ้าเป็นพวกนี้มันจะเป็นชุดใหญ่นี่มันจะมีชุดซ่อมตัวนี้ตัววาล์วลมกับชุดซ่อมในนี้นะอันนี้ก็ของ JKC นะครับเห็นไหม JKC แต่กระบอกมันเป็นเส้นลึก ก็เลยไม่ซ่อมนะครับมันเป็นเส้นลึกเข้าไปเลยนะครับเป็นนี้ อันนี้ก็สองหม้อนี่ก็ให้เปลี่ยนไปหมดเลยนะครับเปลี่ยนไปหมดเลย ก็หม้อลูกหนึ่งก็แล้วแต่ร้านนะครับอันนี้ผมก็บอกราคาไม่ได้เพราะว่ามันแล้วแต่ร้านเขาจะขาย นะก็หลักพันนะครับหลักพันเหมือนกันชุดซ่อมก็หลักพัน นะครับถ้าเขาอยากเปลี่ยนก็ให้เขาเปลี่ยนไปนะครับพวกนี้ พวกหม้อถ้าเปลี่ยนใหม่ก็ดี นะครับซ่อมใหม่ซ่อมก็ได้นะครับตัวนี้นะ แต่ตัวเนี้ยไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำเลย ซ่อมไปก็ลมรั่วลมรั่วลมรั่วนะครับเสียชุดซ่อมไม่พอเสียเวลามาซ่อมอีก นะ ก็ อยากจะบอกว่าเวลาเราซ่อมช่วงล่างไปแล้วนะครับอยากให้ขยับรถกันบ้างเพราะว่าหนึ่ง อาการที่เราซ่อมรถไปแล้วเนี่ยแล้วเราจอดทิ้งไว้เป็นปีๆอย่างเงี้ย แล้วจะมาขับอีกทีแล้วก็พังเราจะมาโทษว่าช่างทำไม่ดี มันไม่ใช่นะครับอันนี้มันมีปัญหาเรื่องเคสนี้อยู่นะทำเสร็จแล้วจอดเนี่ยแล้วพอจะไปขับบอกพัง ผมว่าช่างทุกคนอาจจะเจอแน่นอนนะครับหนึ่งถ้าเราทำช่วงล่างเสร็จอย่างเบรกนะครับถ้าเราไม่ขับเป็นปีนะผมว่ายังไงก็พัง เพราะหนึ่งเราจอดตากลมตากแดดตากละอองตากอะไร เบรกตายบ้างนะครับเบรกตายบ้างเบรกไม่อยู่บ้าง นะอย่างเนี้ยพวกเนี้ย อันนี้เขาเป็นคนทำเองเขาจัดการเองนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะผมแค่มาเช็คเบรกให้เขาเฉยๆ ทีเนี้ยเขาทำเสร็จเขาก็จอดทิ้งไว้เขาบอกว่าเบรกมันไม่ค่อยอยู่แล้วพอมันอยู่ บางทีก็อยู่บางทีก็ไม่อยู่นะครับเนี่ยสาเหตุที่มันไม่ค่อยอยู่ก็เพราะอย่างเงี้ยเห็นไหม นี่ ส่วนเบรกหน้าที่มันไม่อยู่เหรอเดี๋ยวผมจะให้ดูลูกสูบ <coughs> ไม่อยากรีบพูดมากนะครับเพราะว่าเจ็บคออยู่ช่วงนี้ เอ้าเข้ามาทำไมเนี่ย <laughs> มันจะมาทายอินเหรอ <laughs> อันนี้มาเราจะดูอันนี้เบรกหน้านะนี่เบรกหน้าเห็นไหม สังเกตดูเห็นไหม มันไม่ลูกยางไม่ขึ้นมาแล้วเห็นไหม เนี่ยลูกยางนี่ตัวลูกยางนะ เห็นไหม ถ้ามันเบรกขึ้นมาน่ะมันไปแต่ลูกสูบนะครับแต่น้ำมันไม่ไปตามนะครับ ถ้าทิ้งไว้สักพักหม้อลมก็จะแตกนะครับหม้อลมมันก็จะแตกเพราะเบรกมันดันกลับมาคืน นะครับ นี่ นะนี่แหละมันสึกไปเยอะนะเรียบเลยนะครับอันนี้ เบรกหน้าผมถือว่าทำไมมันถึงไม่ลากล้อนะครับเป็นเพราะอย่างนี้นี่แหละ อันนี้ก็เปลี่ยนชุดซ่อมนะครับชุดซ่อมมันก็มีอยู่ประมาณ2อย่าง3อย่างนี่2อย่าง3อย่างแล้วก็อีกตัวหนึ่ง เป็นตัวซีลกันน้ำมันนี่ อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ เปลี่ยนก็ชุดกล่องหนึ่งก็จะมีอยู่กี่ชิ้นดี มีประมาณ6-7ชิ้นนี่แหละมั้งนะเพราะมันจะมีวาล์วตัวนี้อยู่เดี๋ยวจะให้ดู โอ้ย นี่ <coughs> ชุดซ่อม กล่องหนึ่งนะครับหรือว่าห่อหนึ่งจะมีอะไรบ้างที่มันติดมานะครับมันก็จะมี นี่ตัวนี้ วาล์วน้ำมัน วาล์วน้ำมันเข้าน้ำมันกลับอยู่ในนี้ นะครับมีปินล็อกมีซีลมีโอลิงนะครับก็ กล่องหนึ่งก็ไม่ถึงไม่น่าจะถึง10ชิ้นหรอกมั้ง นะถ้าจะไม่ผิดจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยม นะครับกล่องสี่เหลี่ยม แล้วก็ ถ้าเป็นถุงก็ ปะปลายนะครับปะปลาย ก็เวลาซื้ออะไรก็ดูเอาแล้วกันว่า มันจะมีหลายราคานะครับหลายราคาให้เลือกบางทีก็เอาแบบราคาถูกก็ได้หรือว่าราคาแพงก็ได้ มันก็มีส่วนทำให้เวลาเราซ่อมหรือเกิดปัญหาอะไรง่ายๆขึ้นอย่างถ้าเป็นชุดธรรมดาเนี่ย ถ้าส่วนใหญ่ผมเจอปัญหาเรื่องโอลิงนะครับโอลิงไม่เท่ากันโอลิงไม่เท่าเดิม นะครับโอลิงไม่เท่าเดิม มันก็จะมีปัญหาแบบเวลาเราใส่มันก็มีอาการรั่ว ซึมนะครับอันนี้ขนาดเป็นหม้อ ลมจิฟฟี่นะหม้อลมจิฟฟี่ ผมจะเรียกไงดี หม้อลมเบรก แบบจิฟฟี่นะครับมันจะมีหม้อลมลมดูดเนี่ย ถ้าซื้อมาไม่ตรงรุ่นหรือว่าซื้อมาไม่ใช่ หมดตังค์มากกว่าซื้อใหม่นะครับถ้าเราซื้อชุดนี้มาแล้วมันไม่ครบเราต้องไปซื้ออีกชุดหนึ่งมา อันนั้นเป็นพันแน่บอกไว้ก่อนนะครับเป็นพันแน่นอนเกินพันแน่นอนนะครับผม ตอนถ้าซื้อต้องดูให้ดีๆเวลาเราซื้อนะครับพวกนี้มันยังไม่จุกจิกเพราะมันไม่เยอะ มันไม่เหมือนพวกหม้อลมดูดหม้อลมดูดโอลิงจะเยอะมากนะครับโอลิงตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้นั้น นะครับแล้วก็มีวาล์วลมมีซาลาเปานะซาลาเปาเล็กซาลาเปาใหญ่มีหม้อเล็กหม้อใหญ่ จุดซ่อมมันจะวุ่นวายนะครับแต่ผมถามว่ามีคนถามว่าช่าง แล้วระหว่างจิฟฟี่กับลมดูดอะไรดีกว่าผมบอกไม่ได้ครับแต่ผมเห็นว่ามันก็ดีทั้งสองอย่างมันก็แต่มันดีคนละแบบ ดีคนละแบบนะครับลมดูดก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็แบบจิฟฟี่ก็ใช้ดีเหมือนกัน ยกเว้นแต่เพียงว่าการไล่ลมของมันลมดูดมันจะไล่ยากกว่าแต่เป็นจิฟฟี่มันจะไล่ง่าย นะครับเพราะมันมีปัญหาเรื่องน้ำมันสั้นกว่า แต่ถ้าเป็นลมดูดปัญหาน้ำมันมันเกิดที่จากเท้าเราเลยที่เราเหยียบมานะจนมาถึงหม้อจนมาถึงล้อ นะครับแต่ถ้าเป็นจิฟฟี่เนี่ยมันจะมีปัญหาแค่น้ำมันจากนี่ไปหาล้อแค่นั้นเอง นะครับมันไม่ค่อยปัญหาเยอะเวลาเราซ่อม แต่เกิดว่าเป็นลมดูดนะถ้าเกิดว่าเป็นลมดูดเนี่ย ปัญหาตอนซ่อมปัญหามันจะเยอะตรงไหน มันไล่ตั้งแต่ขาเหยียบเรามา แล้วมาถึงที่หม้อ แล้วก็ไปที่ล้ออันนี้จะยากนะครับพวกนี้จะยากมันเลย มันเลยพอถึงบางทีบางคนก็แบบโอ้ยาก ความว่ายากของผมเนี่ย ผมบอกว่ายากจริงๆนะไม่ใช่ว่าไม่ยากนะครับ แต่ก็ทำได้แต่ถามว่ามันยากมันยาก มันยากแต่ทำได้ ก็ <coughs> ไม่มีอะไรมากแล้วแหละ ก็คงจะรอแค่ให้เขาไปซื้ออะไรให้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาประกอบชุดนี้ซ่อมชุดนั้นเปลี่ยน นะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะจ๊ะ เพราะว่า ช่วงนี้ เหงาๆ <laughs> ไม่ค่อยมีใครกด sub นะก็เป็นช่องเล็กๆครับเพิ่งเริ่มทำก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ถ้าใครชอบก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งใครไม่ชอบไม่ว่ากันนะครับ อันนี้แต่ผมบอกว่าบางครั้งมีเป็นความรู้เหมือนกันนะ เป็นความรู้เหมือนกัน เวลารถของท่านมีปัญหาอะไรถ้าท่านเข้ามาดูท่านจะเข้าใจ นะครับเพราะผมก็ไม่ได้กักไม่ได้อะไร ผมก็บอกหมดแล้วแหละนะครับแต่ตอนทำผมอาจจะไม่ได้ให้ดูเพราะว่าผมไม่สะดวกเพราะผมต้องซ่อมต้องอะไรโอ้โหมันวุ่นวายนะครับ มือมันดำเราจะมาจับกล้องจะมาจับ โทรศัพท์มันโอ้วุ่นวายไปหมดนะครับ บางที ก็คนนั้นคนนี้โทรเข้าก็จบแล้ว <laughs> โอเค ไม่มีอะไรมากฝากไว้แค่นี้แหละครับบ๊ายบาย